ค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป ห้า นะคะ ทั้งป ห้าทับหนึ่งและป ห้าทับสอง นะคะ ครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้เจอกันไปครั้งหนึ่งในเรื่องของหลักธรรมคำสอนนะคะ ในเรื่องของหลักโอวาทสาม วันนี้ก็จะเป็นในเรื่องใหม่นะคะ เรื่องอ่าการเป็นการเรียนรู้แบบอย่างที่ดีนะคะ แต่ก่อนที่จะไปนะ นักเรียนเราไปดู ครั้งที่แล้วเนาะ ครูสอนป หก นะคะ ก็ได้มีในเรื่องของพุทธศาสนสุภาษิตนะ ของป หก ก็จะมีอยู่สองอย่าง ของป ห้า ก็เหมือนกันค่ะ ป ห้า ก็จะมีอยู่สอง พุทธศาสนสุภาษิตนะคะ พุทธศาสนสุภาษิตเนี่ยเป็นข้อคิดสอนใจนะคะ ของพระพุทธศาสนาที่คอยช่วยเตือนสติของเราเนี่ยที่เป็นชาวพุทธเนี่ยนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ การที่เราศึกษาเกี่ยวกับพุทธศาสนาสุภาษิตก็ถือว่าเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้ช่วยให้มีหลักการในการดำเนินชีวิตนั่นเองนะคะ ก็จะมีคำสอนต่างๆทิ้งท้ายเอาไว้ เดี๋ยวเราไปดูกัน อ่ะ อันแรกนะคะ วิริเยนะทุกขมัจเจติ วิริเยนะทุกขมัจเจติ เขาบอกว่าคนจะล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียร เออ มันหมายถึงว่าความพยายามความเพียรเนี่ยมันจะช่วยให้คนเราเนี่ยสามารถที่จะฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆในการดำเนินชีวิตได้นะคะ ในการปฏิบัติสิ่งต่างๆเนี่ยก็จะต้องประกอบไปด้วยคุณธรรม คือความเพียรนะคะ จึงสามารถทำให้งานเนี่ยลุล่วงไปได้ ถ้านักเรียนอยากที่จะเรียนหนังสือเก่งๆนะคะ นักเรียนก็ต้องมีความภาคเพียร มีความขยันนะคะ ศึกษาหาความรู้ไม่หยุดที่จะเรียนรู้นะคะ แล้วก็หมั่นทบทวนฝึกฝน นักเรียนก็จะสามารถที่จะเป็นคนเรียนดีได้ เรียนเก่งได้นะคะ แล้วก็รอบรู้ แต่ถ้านักเรียนเนี่ยอยากที่จะเล่นกีฬาเก่งๆ เราก็ต้องขยันหมั่นเพียร ฝึก เอ่อ ฝึกซ้อมใช่ไหมคะ ก็จะเก่งได้นั่นเอง นักเรียนไปดูเนี่ยระดับชาติอะ ตัวแทนนักกีฬาทีมชาติเนี่ย เขาซ้อมวันหนึ่งโอ้โหเป็นห้าชั่วโมง หกชั่วโมง สิบชั่วโมงนะ เก็บตัวกันนะคะ เนี่ยมันคือความเพียร บางคนทำละ ทำ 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 แล้วก็ท้อนะคะ เพราะว่าความเพียรยังไม่ถึงไง พยายามมัน มันต้องใช้ความพยายามสูงมาก เขาเลยบอกว่าคนจะล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียร ถ้าเราต้องการมีความสำเร็จในชีวิตต้องอาศัยความเพียรเป็นหลักนะคะ อันที่สองในเรื่องของปัญญาโลกัสมิโชปโชโต ปัญญาโลกัสมิปโชโตนะคะ ปัญญาคือแสงสว่างในโลก หมายความว่าโลกของเราเนี่ยมีความเจริญก้าวหน้าขึ้นไปเรื่อยๆ เนื่องจากคนเราเนี่ยใช้ความรู้นะ เอามาประดิษฐ์คิดค้นสิ่งต่างๆ ก็เกิดเป็นอารยธรรมที่สืบสานต่อกันมา การที่โลกของเราเนี่ยได้ก้าวหน้าขึ้น เนื่องจากมาจากปัญญานี่แหละนะ ปัญญาก็คือความฉลาดรอบรู้นะคะ เออก็ช่วยสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆขึ้นมา ใช้ปัญญาสร้างสรรค์ความเจริญ ใช้ความรู้เนี่ยเออสร้างสรรค์ขึ้นมา ทางด้านวัตถุเนี่ยอย่างเช่นในเรื่องของเทคโนโลยีที่เราสร้างขึ้นมากันเนี่ยเออใช้ความรอบรู้ใช่ไหมก็เป็นปัญญาเขาเรียกว่าปัญญาทางโลกอันเนี้ยมันก็จะมีความสำคัญต่อการดำเนินชีวิตในการเรื่องของการประกอบอาชีพนะคะ อ่าอาชีพอาชีพที่สุจริตด้วยนะอ่า อันเนี้ยปัญญาทางโลกเนี่ยมันเกิดจากการที่เราศึกษาเล่าเรียนมานั่นเอง แต่ปัญญาทางธรรมเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันปัญญาทางธรรมเนี่ยเป็น ปัญญาที่ทำให้เข้าใจความจริงของชีวิต ส่วน คือมองเห็นความจริงอ่ะจริงที่แท้จริงอ่ะนะคะ ก็คือสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยล้วนเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ก็คือสังขารไม่เที่ยงอนิจจังไม่เที่ยงทุกขังก็คือความทุกข์มีความทุกข์อนัตตาก็คือไม่ใช่ตัวตน อย่างที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นอยู่เนี่ยไม่ใช่นะไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เรานะคะ อันนี้คือ การเห็นจริง นะคะเขาเรียกว่าเป็น เป็นปัญญาธรรมนะคะเป็นปัญญาที่ทำให้เรารู้รู้จักผิดชอบชั่วดีรู้จักบาปบุญคุณโทษนั่นเองนะคะ ถ้าพูดถึงในเรื่องปัญญาเนี่ยนักเรียนปัญญาจะแบ่งออกเป็นสามอย่างนะ คือสุตมยปัญญาปัญญาที่เกิดจากการฟัง นะคะตอนนี้นักเรียนกำลังศึกษาอยู่กำลังจะได้ปัญญาที่เกิดจากการฟังอยู่นะคะก็คือเป็นการอ่านเรื่องราวของผู้อื่นนะคะนำมาใช้แล้วก็นำมา ใช้ของเรา อ่าสองจิตตมปัญญาปัญญาที่เกิดจากการคิด ก็เราไปฟังมาแล้วนะเราก็เอามาคิดพิจารณาหาเหตุผลว่าเชื่อถือได้หรือไม่ได้นะคะแล้วเราก็เอามาใช้ถ้ามันได้เราก็เอามาใช้ในชีวิตประจำวันของเรานะคะมันก็อาจจะทำให้เราเนี่ยสามารถพ้นความทุกข์ที่เกิดขึ้นในขณะนั้นได้นะคะ สามภาวนามยปัญญา นะคะปัญญาที่เกิดจากการปฏิบัติ มันเป็นการนำสองสิ่ง ก็คือปัญญาที่เกิดจากการฟังฟังมาแล้วคิดมาแล้วเราก็นำไปปฏิบัตินั่นเอง เราลงมือทำการลงมือทำก็จะทำให้เราเนี่ยรู้แจ้งนะคะรู้แจ้งเห็นจริงประสบการณ์ตรงนะคะที่พระพุทธเจ้าเนี่ยได้ ตรัสรู้เนี่ยก็ใช้ความเพียรใช้การปฏิบัตินะคะก็เลยทำให้มีประสบการณ์ตรงนะคะอันนี้ถือว่าเป็นปัญญาที่แท้จริงมีสามอย่างนะปัญญาที่เกิดจากการ ฟังปัญญาที่เกิดจากการคิดและปัญญาที่เกิดจากการลงมือปฏิบัตินั่นเองนะคะ อ่ามาดูแบบอย่างที่ดีเคยไหมมีไหมที่ที่บ้านมี เป็นแบบอย่างที่ดี หรือใครที่เรา เห็นเขาแล้ว เอ้ย เราอยากทำแบบคนนี้จังเลย คนนี้ทำความดีมากเลย มีไหม เล่าให้ฟังหน่อย อ่า วันนี้นะคะ ในชั้นป ห้า เนี่ย เราจะเรียนในเรื่องของ แบบอย่างที่ดี คนแรกก็คือพระโสนโกริวิสะนะคะ คนนี้นะคะ เป็น เป็นเศรษฐีนะ ชื่อเดิมของเขาก็คือชื่อโสนะ เขาเป็น ลูกเศรษฐี เกิดในตระกูลเศรษฐี แล้วก็มีลักษณะพิเศษก็คือ มือเท้าเขาเนี่ยอ่อนนุ่มมาก มือเท้าเนี่ย ไม่เคยที่จะโดนดินเลยนะ เดินเนี่ยเดินบนพรมตลอด นะคะ เขาบอกว่ามีฝ่าเท้าที่อ่อนนุ่ม แล้วก็มีขนอ่อนๆเกิดขึ้นที่ฝ่าเท้าด้วย พระ พระเจ้าพิมพิสารเนี่ยก็ได้ทรงได้ยินเรื่องของพระโสนะ ในลักษณะพิเศษเนี้ยก็เลยให้โสนะเนี่ยเข้าเฝ้า วันที่เข้าเฝ้าในคราวเดียวกันเนี่ยโสนะก็ได้มีโอกาสเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าด้วย แล้วก็ได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้า เกิดความศรัทธาแล้วก็ขอบวชนะคะ บวชแล้วท่านก็ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนมากเลยนะ เขาศึกษาด้วยความเพียร โห มีความเพียรสูงมากท่านนี้นะคะ วันหนึ่งเขาได้ไปฝึกปฏิบัติเดินจงกรม ท่านก็เดินไปเรื่อยๆ เพราะเท้า เท้าท่านไม่เคยโดนดินนะ แต่เดินจงกรมแล้วเดินบนดิน ท่านก็เดินเดินอย่างหนักเลย เดินทั้งวันเลยนะคะ ทำให้เท้าเนี่ยมันแตก เพราะเท้าขั้นอ่อนใช่ไหม แตก โห เลือดก็ออกมาเลย เดินไปก็มีแต่รอยเลือดนะคะ จนเดินไม่ไหวอ่ะ เดินจนเจ็บอ่ะ มันเจ็บจนเดินไม่ไหวอ่ะ ท่านก็เปลี่ยนวิธี ท่านจะไม่ยอมแพ้ มีความเพียรพยายาม ท่านใช้วิธีคาน คานเข่า คานเข่าก็จะใช้ทั้งมือ แล้วก็ใช้ทั้งเข่า ก็คานไป ใช่ไหมคะ มือก็แตกอีก เข่าก็แตกอีก โห ก็ได้รับความเจ็บปวดทรมานมาก แม้อย่างนั้นก็ยังไม่ได้บรรลุธรรมเลย ไม่เหมือนตอนที่พระพุทธเจ้า อดอาหารเลยเนาะ มีความที่ตึงเกินไปมากนะคะ ก็ยังไม่บรรลุธรรม ท่านจึงเกิดความท้อแท้ขึ้น พระพุทธเจ้าก็ทรงทราบ ก็เสด็จมาประทานโอวาท อุปมาเลื่อนพิณสามสายให้ฟัง เขาบอกพิณที่ตึงเกินไปเนี่ย มันก็ไม่น่าฟัง หรืออาจจะขาดได้ ส่วนสายที่มันหย่อนเกินไปเนี่ย มันก็ไม่ไพเราะ ฉะนั้นเราจะต้องเดินทางสายกลางนะ พิณสายกลางเนี่ย มีความไพเราะ แล้วก็ไม่ตึงไม่หย่อนเกินไป ทำให้ เสียงมันนั้นอะไพเราะมาก นะคะ ท่านโสนะโกริวิสะก็ปฏิบัติตามโอวาทที่ พระพุทธเจ้าเนี่ยทรงแนะนำ คือปฏิบัติให้พอเหมาะพอดีนะคะ เดินทางสายกลาง ไม่นานค่ะ ท่านก็ สำเร็จเป็นพระอรหันต์ คุณธรรมที่ได้จากเรื่องนี้คืออะไร หนึ่ง ความเพียร คนที่มีความเพียรเนี่ยย่อมประสบความสำเร็จได้ สอง ความพอดี การกระทำทุกอย่างควรปฏิบัติตามทางสายกลาง ไม่มากเกินไป ไม่น้อยเกินไป ของเราเนี่ยก็จะต้องแบ่งเวลาไม่เล่นโซเชียลจนเกินไป นะคะ หรือบางคนนั้นตั้งใจเรียนมาก อ่านหนังสือทั้งวันทั้งคืนเลย นะคะ อ่านตึงเกินไป อ่านมาก จนทำให้วันที่สอบจริงเนี่ยมาไม่ได้ ไม่สบาย อืม อันนี้ก็ ไม่ดีเห็นไหม ถ้าหย่อนเกินไป อ๋อไม่อ่านเลย ฉันไม่อ่านเลย ฉันมั่นใจในตัวเอง พอมาทำข้อสอบก็ทำไม่ได้ นี่คือก็หย่อนเกินไป ก็ทำให้พอดีนะคะ แบ่งเวลาอ่านหนังสือ แบ่งเวลาพักผ่อนนะคะ ให้เป็น ให้เป็นเวลา เนี่ยเราก็จะประสบความสำเร็จได้ ในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยมัน การตึงการหย่อนจะมีอยู่สองเรื่อง เขาเรียกว่ากามสุขาลิกานุโยคก็คือ หย่อนเกินไปนะคะ อัตตกิละมะฐานุโยคก็คือ ตึงเกินไปนั่นเองนะ ในชีวิตเรามีไหมตึงเกินไปหรือหย่อนเกินไป หรือหย่อน น่าจะหย่อนปะเนี่ย อ่า อ่ะต่อ คนที่สองค่ะ สมเด็จพระสังฆราชสาปุสเทโวนะคะ ท่านสมเด็จพระสังฆราชคนนี้เป็น สมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่เก้านะคะ แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ก็คือยุคปัจจุบันของเรา คำว่าสมเด็จพระสังฆราชเนี่ยก็ให้นักเรียนนึกภาพในตอนที่เราอยู่ในห้องเรียน ก็จะมีหัวหน้าห้องนะที่ใหญ่สุดในห้องเรียน แต่ถ้าเราอยู่ในโรงเรียนก็จะมีผอ.ผู้อำนวยการเนี่ยนะใหญ่ที่สุดใน แต่ถ้าเราอยู่ในประเทศใหญ่ที่สุด ที่บริหารก็คือนายกรัฐมนตรีนะคะ เหมือนกันสมเด็จพระสังฆราชเนี่ยก็เป็น ฝ่ายสงฆ์ ฝ่ายพระพุทธศาสนาเนี่ยสูงสุดก็จะเป็นสมเด็จพระสังฆราชนะคะ อันนี้ก็คือความหมายนะคะะเดี๋ยวครูจะ ลอง อ่านประวัติท่านให้ฟังสักหน่อยนะคะ ท่านเนี่ยประสูติที่จังหวัดนนทบุรี ต่อมาก็บวชเป็นสามเณร เออเขาเรียกบรรพชานะ เป็นสามเณรแล้วก็ได้เป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่เก่งมากนะคะ มีความขยันหมั่นเพียรหาหาศึกษาความรู้อยู่เรื่อยๆเลย ท่านเนี่ยก็ได้แปลพระปริยัติธรรมเนี่ยเป็นครั้งแรก แปลได้สองประโยค นะ แล้วก็ได้ถวายตัวเป็นศิษย์อยู่ในสำนักของรัชกาลที่สี่อ่ะ นะคะ ตั้งแต่ยังทรงเป็นสามเณรเลยนะคะ ศึกษาปริยัติธรรมเนี่ย จนอายุสิบแปดปี ก็แปลพระปริยัติธรรมได้อีกครั้งหนึ่งได้เก้าประโยค เป็นสามเณรองค์แรก ที่ ที่ได้เปรียญเก้าประโยคนะคะ ในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ถือว่าเป็นคนเก่งมากๆเลย แล้วท่านก็ได้ลาสิกขาไป แล้วรัชกาลที่สี่เนี่ยก็ให้บวชใหม่อีกรอบหนึ่ง ท่านก็ไม่ได้มาแปล พระปริยธรรมอีกครั้งหนึ่งก็ได้เก้าประโยคนะคะ ก็เลยมีสมญานามว่าพระสังฆราชสิบแปดประโยค นอกจากนี้นะคะ ท่านก็ยังได้มีการ ทำใส่ ในสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ยก็ได้มีการทำสังคายนา ก็ สังคายนาพระไตรปิฎกก็คือการรวบรวมเรียบเรียงพระไตรปิฎกอะคำสอนต่างๆเนี่ยให้ให้มันเป็นระบบหมวดหมู่นะคะ ท่านก็ได้มีโอกาสที่จะไปร่วมสังคายนาครั้งนี้ด้วยนะคะ จากนั้นก็ได้ทรงนิพนธ์เขียนหนังสือเรื่องอของการเทศนา แล้วก็มีการแปลงานพระสูตรด้วยนะคะ หนังสือที่ท่านทำเนี่ยก็จะใช้ในการเทศนาแล้วก็เล่าเรียนของพระภิกษุสามเณร นะคะ อันนี้ท่านก็เป็นชาวพุทธตัวอย่างนะ ปฏิบัติหน้าที่เป็นชาวพุทธที่ดีนะคะ ในเรื่องของความขยันหมั่นเพียรในการศึกษาพระธรรมนั่นเองก็ได้ยกย่องว่าเป็นพุทธชาวพุทธตัวอย่างนะคะ ต่อไป คนที่สามนะคะอ้าวนี้มีคำถาม คุณธรรมที่เด่นชัดของสมเด็จพระสังฆราชสาปุสเทโว ที่ควรนำไปเป็นแบบอย่างคือข้อใด หนึ่ง ความทะเยอทะยาน สอง ความเพียร สาม ความกล้าหาญ สี่ ความพอดี ตอบ ความเพียรพยายาม อ่ะ คนที่สามนะคะ ท่านอาจารย์เสถียรโพธินันทะ เดิมเนี่ยท่านชื่อเสถียรกมลมานนะคะ เป็นคนกรุงเทพ บิดาเป็นชาวจีนนะคะ มารดาก็เป็นชาวไทยชื่อนางมาลัย ท่านอาจารย์เสถียรเนี่ยเป็นผู้เลื่อมใสในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมากเลย ชอบซื้อหนังสือเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาเนี่ยมาอ่านจนเป็นผู้ที่มีความรู้ความเข้าใจในพระพุทธศาสนาทั้งมหา มหานิกายเลย แล้วก็ เถรวาทด้วย สอง สองนิกายนะ หินยานกับมหายาน เขามีความสนใจทั้งสองนิกาย อ่า ท่านเนี่ยก็เป็นผู้ที่ เริ่มเขียนบทความธรรมะ นะคะ เราก็จะสามารถติดตามผลงานของท่านเนี่ย ได้ใน Facebook หรือในสื่อโซเชียลต่างๆ ในเว็บไซต์หรือ ใน YouTube เนี่ยก็มีด้วยนะคะไปดูบทความของท่าน คนใดมีความโลภโกรธหลง คนนั้นก็พร้อมเสมอที่จะเป็นเครื่องมือของใครก็ได้ คนนั้นพร้อมเสมอที่จะขายอุดมการณ์กิน คนนั้นพร้อมเสมอจะพูดเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง พูดเพื่อผลประโยชน์ของคณะของตัวเอง อย่างน้อยก็พูดเพื่อผลประโยชน์ของประเทศของตัวเอง อืม ปริยัติเปรียบดังแผนที่ชี้ทางที่จะให้ถึงแหล่งขุมทรัพย์ ปฏิบัติเปรียบทางค้นหา ขุมทรัพย์นั้นตามแผนที่ ปฏิเวทเหมือนการเดินทางถึงจุด ตอนนี้เราอยู่ในขั้นปฏิยัติอยู่นะ การศึกษาหลักธรรม อ่านอกจากนี้ก็มีการบรรยายธรรมด้วยก็คือในเรื่องของการแสดง ปาลกถานะคะ เป็นการพูดหรือบรรยายธรรมให้ให้ความรู้กับผู้ที่มาดูเนี่ยเป็นจำนวนมากนะคะ อ่าก็ตั้งแต่อายุ สิบแปด ปีเลยอะต่อมาอายุ ยี่สิบ ก็เปลี่ยนนามสกุลนะคะ ตอนแรกเป็นกมลมานะ เปลี่ยนเป็นโพธินันทะที่แปลว่าผู้ที่มีความพอใจในการตรัสรู้ โดยมีความประสงค์ให้ใกล้ชิดกับพระศาสนามากที่สุด นะคะแล้วก็มีบวชด้วยนะ บวชอยู่เดือนเศษ แล้วก็ลาสิกขาไปเป็นอาจารย์ที่มหามกุฏราชวิทยาลัย เป็นอาจารย์ที่ มหาวิทยาลัยสงฆ์อะ แล้วก็ท่านก็ได้ถึงแก่กรรมตอนอายุ สามสิบแปด ปี ท่านนอนเฉยๆเลยนะ ไม่ได้มีความเจ็บไม่มีความปวดเลย เหมือนนอนหลับเฉยๆเลยนะคะ ท่านก็เป็นชาวพุทธตัวอย่างที่ดีนะ เป็นในเรื่องของ การ ใฝ่เรียนใฝ่รู้นะคะ ที่ เราก็สามารถเอามาใช้ได้ ใฝ่เรียนใฝ่รู้ ศึกษาหาความรู้อยู่เรื่อยๆ อ่ะ เดี๋ยวอันนี้ให้นักเรียนจบไปแล้ว บุคคลตัวอย่าง สาม บุคคล ให้นักเรียนทำเป็นแผนความผังความคิดเนี่ยค่ะ ตามนี้เลย ท่านคนแรกพระโสณโกริวิสะนะ ก็มีความเพียร มีความพอดีนะ ที่สอนในเรื่องสองอย่างนี้ สมเด็จพระสังฆราชนะคะ ก็สอนในเรื่องความเพียรพยายาม ความขยันในการศึกษาหลักธรรมนะคะ ท่านอาจารย์เสถียรโพธินันทะ ก็สนใจใฝ่เรียนใฝ่รู้ในเรื่องของ อ่าศาสนานะคะ อ่าเอาแค่นี้ใส่สมุด เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปต่ออีกเรื่องหนึ่งเลย จบไปแล้วเรื่องแบบอย่างที่ดีนะ เรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องของชาดกค่ะ เราก็เคยได้ยินเนาะนิทานชาดก เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าเนี่ยก่อนที่ จะ มาเป็นพระพุทธเจ้านะก็คือ อดีตชาตินะคะ ว่าท่านเนี่ย บำเพ็ญเพียรมาไปเจออะไรมาบ้างอะไรบ้างนะ อ่ะเรื่องแรก ชาดกเรื่องแรกนะคะ จุลเศรษฐิชาดก ถ้าแปลเป็นไทยก็คือเศรษฐีหนู นะคะ เขาบอกในอดีตกาลมีเศรษฐีผู้หนึ่งอยู่ในเมืองพาราณสี เป็นผู้มีสติปัญญารอบรู้ในเรื่องต่างๆ วันหนึ่งขณะเดินเข้าไป เข้าเฝ้าพระราชาก็ได้พบหนูตายตัวหนึ่งอยู่บนเดินทางเดิน ท่านก็ได้ใช้ปัญญาพิจารณาแล้วก็บอกเด็กรับใช้ของตนว่าผู้ใดนำหนูตัวนี้ไปขายผู้นั้นก็จะได้เป็นเศรษฐีในไม่ช้า เด็กรับใช้ผู้นั้นจึงได้เอาหนูเนี่ยไปขายให้กับคนเลี้ยงแมว ก็ได้เงินมาเล็กน้อย แล้วก็เอาเงินนั้นอ่ะไปซื้อน้ำอ้อยเอาไว้แจกคนที่เก็บดอกไม้ คนเก็บดอกไม้เนี่ยก็ เอาดอกไม้เนี่ยตอบแทนนะคะ เขาก็ได้เอาดอกไม้นั้นไปขายต่ออีก ทำอย่างนั้นอยู่เรื่อยๆจนมีเงินเยอะ อยู่มาวันหนึ่ง เกิดพายุขึ้น นะคะ ต้นไม้ก็ล้มระเนระนาดเลย เด็กคนนี้ก็อาสาที่จะไปเก็บกิ่งไม้ เพื่อที่จะเอาไปขายนั่นเอง โดยวานให้ เด็กเลี้ยงวัว เออไปช่วยกันเก็บหน่อยนะคะ แล้วก็ซื้อน้ำอ้อยมาเลี้ยง อ่า เป็นค่าจ้างตอบแทน เขาก็เอา เอาไม้เนี่ยไปขายให้กับ อ่า ช่าง ช่างหม้อนะคะ ต่อมา มีเงินแล้วเนาะ มีพ่อค้า มาค้าม้านะคะ ค้าม้า เขาก็รู้แล้วเดี๋ยวมีพ่อม้ามาค้าม้า ก็ไปซื้อหญ้ามาไว้เยอะเลย เออ พ่อค้าที่เขาเดินทางมาถึงเนี่ย เขาก็ต้องมาซื้อสินค้ากับชายคนนี้ เขาก็ได้เงินมาเยอะแยะมากมายเลย หลังจากนั้นเขาก็ได้ยินข่าวว่า เดี๋ยวจะมีเรือ เรือขายสินค้าเนี่ยมาเทียบท่านะ ชายคนนี้ก็มีเงินแล้วใช่ไหม อ๋อ ก็ได้เหมาเรือสินค้าเลย โดยการวางมัดจำครึ่งหนึ่งก่อน นะคะ จากนั้นเขาก็เอาสินค้ามาขาย ก็ได้เป็น ได้กำไรมหาศาลเลย ก็มีฐานะเป็นเศรษฐี ก็เลยมีชื่อเรียกขานว่าจู จุลกะเศรษฐี เขาก็ได้เอา ทรัพย์สินนั้นน่ะไปตอบแทนกับ มหาเศรษฐีที่เขาเคยพูดไว้อะที่เป็นนายเก่าอะเศรษฐีนายเก่าก็ โอ้ยคนนี้มีความกตัญญู ก็เลยยกพระเอ่อยกธิดาของตนให้เป็นภรรยา แล้วก็ยกสมบัติให้ด้วยโหได้ทั้ง ภรรยาได้ทั้งสมบัติเห็นไหม ชาดกเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้ที่มีความฉลาดสามารถสร้างฐานะได้ด้วยทุนทรัพย์ที่เล็กน้อย อ่า ต่อไปเรื่องที่สองค่ะ วันนาโรหชาดก วันนาโรหชาดก ในอดีตกาล มีราชสีห์และก็เสือโคร่งอาศัยอยู่ด้วยกันในถ้ำหนึ่ง และมีสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งอยู่รับใช้ ครั้นอยู่มานานเข้าสุนัขจิ้งจอกตัวนี้ก็มีความคิดที่จะอยากกินเนื้อราชสีห์แล้วก็เนื้อเสือโคร่ง จึงคิดอุบายให้ทั้งสองเนี่ยแตกความสามัคคีกัน เมื่อคิดได้อย่างนั้นแล้วก็ไปยุยงราชสีห์ด้วยคำโกหกว่าเสือโคร่งเนี่ยได้กล่าวติเตียนท่านราชสีห์ว่ามีลักษณะท่าทางและกำลังความกล้าหาญเนี่ยน้อยกว่าตน ราชสีห์ไม่เชื่อค่ะ แล้วก็ตอบว่าไปเถอะแก สุนัขจิ้งจอกตัวนั้นจึงไปยุยงเสือโคร่งด้วยคำโกหกนั้นอีกเหมือนกัน เสือโคร่งก็ไปถามราชสีห์เพื่อหาข้อเท็จจริง เมื่อรู้ว่าถูกสุนัขจิ้งจอกเนี่ยยุยงให้แตกความสามัคคีกัน จึงต่างไม่ถือโทษโกรธเคืองกัน และสัตว์ทั้งสองก็สามัคคีปองดองกันเหมือนเดิม ส่วนสุนัขจิ้งจอกก็ไม่สามารถอยู่ในที่นั้นต่อไปอีกได้ ก็หนีไปอยู่ที่อื่น เห็นไหม มีอะไรเราก็ต้องคุยกันนะ ไม่ใช่หูเบาเชื่ออย่างเงี้ยนะคะ ไม่ได้นะ ชาดกเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคนที่ความรู้ย่อมหนักแน่นอยู่ในความสามัคคีไม่แตกแยกกับหมู่คณะด้วยคำยุยงของผู้อื่นนะ มีความหนักแน่น มีความสามัคคี ไม่เชื่อใครง่ายๆ ไม่เชื่อความยุยงง่ายๆนั่นเองนะคะ อ่ะ ก็จบไปแล้วในเรื่องของชาดกนะคะ ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้นะ จุลเศรษฐิชาดก ผู้มีปัญญาสามารถสร้างฐานะด้วยทุนทรัพย์อันเพียงเล็กน้อย วรรณาชาโล วรรณาโลหชาดก คนมีความรู้ย่อมหนักแน่นอยู่ในความสามัคคีไม่แตกแยกกับหมู่คณะด้วยความยุยงของผู้อื่น อ่า ก็จบไปแล้วในเรื่องของชาดกนะคะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะ มีสองงานเขียนลงไปในสมุดเนาะ อืม ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของศาสนชนที่ดีนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันอีกยังไง ครูก็จะส่งข่าวอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ